วันนี้เรากำลังรีบไป จะถึงเวลาแล้ว
เอาน้องๆมาผู้ใหญ่ปลื้ม
ถ้าพร้อมร้องเพลงนะ
พร้อมร้องเพลงไม่มีเพลงเหรอ
อ้าว
ร้องเอง
อ้าว Happy birthday to you
ปิงปองปิงปองเป่าด้วย
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน เอาใครจะอวยพรเป็นคนแรก
เอาปื้มเอาผู้ใหญ่ปื้มผู้ใหญ่ปื้ม
ผู้ใหญ่ก่อน
ผู้ใหญ่ปื้มเลย
เอาอวยพรให้พี่กับปิงปอง
นั่นน้องปื้มนั่นนั่น
โอ้ยปิงปองแข็งแรงนะ
พี่ลิงล่ะ
พี่ลิงพี่ลิง
พี่ลิงอ่ะพี่ลิงอ่ะ
ขอให้พี่ลิงเรียนเก่ง
เอาคูณน้องคูณมาเอาคูณลำดับที่สอง
ขอให้ปองเรียนเก่งขอให้พี่ลิงสุขภาพแข็งแรง
เอา น้องสาว สาว
ขอให้ปองเรียนเก่งๆขอพี่ลิงมีความสุขมากๆ
เอาน้องฟิล์มค่ะ
ไหนน้องข้าวหอมอ่ะ
มากค่ะ
ค่ะ
เอาข้าวหอม
ข้าวหอม
อวยพรเอาอวยพรขอให้พี่เป็นยังไงลูก ขอให้พี่เป็นยังไง เอาพูดเลย
เอาเบาเบาเบา
ขอให้พี่ลิงกับพี่ผมมีความสุขมาก
ดินดิน
เอาของขวัญ
เอาของขวัญเริ่มต้นจากป้าเบียร์ก่อน
โอ้
อันนี้นะคือของคุณแม่น้องบอลลิงกับของป้าเบียร์
วางเค้กก่อน
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
วางเค้กก่อน
นี่ของปิงปองนะ เดี๋ยวของขวัญของปิงปองมีของป้าเบียร์อีกอย่างหนึ่งไอ้ของแม่นะ
อ๋อ
ไหนน้องของคุณย่าอยู่ไหน
อันนี้คือของป้าเบียร์นะคะ
ไหนของคุณย่าล่ะ
เดี๋ยวคุณย่าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของคุณย่านะครับ อันนี้ของคุณย่าครับ
แล้วของน้อง
กินได้อร่อยนะครับ
แล้วของโบลิ่ง
อะไรอ่ะโอ้พี่ปิน
เอาเดี๋ยว
เอา
ของโบลิ่ง
ที่ไหน ของขวัญอันล้ำค่า
อยู่นี่
ของโบลิ่งอยู่ไหน
ทั้งหมดนี่แหละ
ทั้งหมดนี่ของพี่ปิ่นกับของใคร
ของพี่ปิ่นกับลุงบอล
ลุงบอลแล้วไหนของย่า
ย่าบอกว่าย่าจะให้ตังค์โบลิ่ง
แล้วตังอยู่ไหนอ่ะ แล้วพี่ปิ่นไม่ใส่ซองให้คุณย่าแล้ว
ให้มาเลยก่อน
ไปต่อไปแล้ว
โอ้โห
อันนี้ของ
ของปิงปอง
นี่ของน้องปิงปอง มันคืออะไรหนักมาก
น้ำสาดน้ำ
โอ้ย
มีแรงยก
เอาของปิงปอง
เดี๋ยวไม่มี
ฮะเอาไปปองไปปองเอาไปปองเอาไปปอง
เอา
เอาให้ของใครนี่ของใคร
ของปิงปองคนเดียว
ของพี่ปอง
เอาของลิงให้แล้วนัวของลิง
ของเล่นง่ายแล้วเหรอ
เออ
โอ้ไหนของพี่ปองโอ้นี่ของพี่ปองทีนี้โอ้โห
เอารองเท้าด้วย
เอาของพ่อของพ่อ
ของพ่อไม่ใช่
เออ
ของนี่บอกแล้วให้อะไรมันนั่น
บอกแล้วเหรอของลิงบอกแล้วเหรอ
ให้ตังค์1,000
อ่า
เอาพ่อให้ปิงปอง
เอาปิงปองไปแกะเอง
ปองแกเองเร็วของพ่อเร็ว
กี่บาทอะ
มาถ่ายน้องอ่ะ
แกะเองให้แกะเอง
เอาให้แกะก่อนให้แกะเอง
แกะเลย
อะไรอะบินได้
ไว้แอบดูใครสักคน
ไว้แอบดู
โดน
โอ้โดนอะไร
โดนตี
เออแกระวังนะแกระวังนะ
โบลิ่งร้องอีกไหมคะ
ขวัญเยอะปลื้มใจปลื้มใจมีความสุข
น้องทำไมเนี่ย
รักพี่ตองขึ้นเยอะ
อ๋อจริงเหรอ
อะไรนะ คุณบอกว่าอะไรนะ
ปรับปลื้มพี่ตองไม่น่าเชื่อเชื่อ
เอา
ใครเห็น moment นี้
ไม่อยากไม่อยาก เดี๋ยวพี่แกเดี๋ยวพี่แกเดี๋ยวพี่แก นี่ไม่อยากโกคืนนี้เปลวผมป้าเบียร์มาเชื่อน ยอก
เอาไหนเร่งได้เลยครบยัง
เดี๋ยวพี่แกเดี๋ยวพี่แก
พี่ต๊อบพี่ปิ๊งปองฝาก
เร่งได้ครบยังครบแล้ว
ยังเดี๋ยวเหลือของยาย ยืมใส่ซองให้
ย่าโอนกี่บาท
โอน500
โอน500
ใส่ซองกี่ร้อย
ใส่ซอง200ย่าบอกให้คนละ200
ให้คนละ200เหลือ100
เอายังไงเอายังไง
ฮะ
ก็โอน500ใส่ซอง200ใส่ซอง200ก่อน
โอนเลยยัง
ไม่โอนตี
ออกไม่ได้โอนไม่ได้ ยังไม่โอนไม่ได้คน
ปีลิงเอามาฝากไว้ก่อนหายอีก
เบียร์กองเปล่า
ในซองเปล่าจริงเหรอ
เฮ้ยแก
เป็นอะไร
ไม่เปิด
พันแล้วนะ
โอ้โดนโดน
ไม่ต้องฝาก
เชื่อบาง
เสื้อ โอ้
ดีใจเหรอ
ปลื้มที่สุดเลยนี่นะ
กล่องใหญ่มากเลย กล่องใหญ่แต่ยังอาวุธมีกล้องจับ วันนี้ที่บังคับ โอ้ นายเยี่ยม
กูยัยกินเค้กไป
เราตั้งไหนมาซื้อให้ลิง
Monster kill, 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 kill.
ก็หาเงินเดือนได้นะลิง
ผมไม่ได้แล้วของคุณมันโอเคไหม
ตั้งแต่ของขวัญวันเกิดทุกปีมานี้ลิงถูกใจสุดแล้ว นี่เข้าใจว่าที่เป็นน้องรักของพี่ปิ่นแต่พี่ปิ่นไม่ต้องทุ่มเทกับลิงขนาดนี้ก็ได้นะ
ได้คราวหลังพี่จะได้ไม่ซื้อให้แล้วนะปีหน้า
ก็โทรศัพท์ เย้เย้ ซื้อจริงเหรอ
ไม่จริงพี่เอามาอย่างนั้นแหละ พี่ให้ลิงเงินกระเป๋าที่เหลือพี่เอาเก็บไว้
เป็นเรื่องทีละสีเลยเหรอ
พี่นั่งดูอยู่นะมากพี่สั่งใน Shopee
คุณกราบอยู่ตรงนี้ มีหน้าเลย
นี่ เทคนิคเวลาเขียนนะลิงจะแบ่งบทแบ่งหัวข้อใช่ไหมสีหนึ่งหัวข้อใช้หัวใหญ่ หัวข้อ หัวข้อใช้หัวใหญ่แล้วก็พอเนื้อหาใช้หัวเล็ก แต่ต้องแยกหัวข้อกัน
หน้านี้ที่กว้างๆไม่มันยังทำไม่เสร็จที่
เดี๋ยวปักกันไป
ออกมาอยู่ที่กว้างออกไปอยู่ข้างนอกพี่ตองเอาไปบินข้างนอกอ่ะ
ปากกาสีสวยกันเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
ลูกไปเร็ว
ไหนเนี่ย
อันนี้คือสีหน้าคนปลื้มแล้วใช่ไหม
เอาน้ำตาน้ำตาน้ำแข็งไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไหนน้ำ
ทำไมนี่
พี่ปิ่นทำไมน้องรังเกียจพี่ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ลงไหมลงไหม
อันนี้คือเขินแล้วเขินใช่เขินไม่รังเกียจแบบขยะแขยงมันเส้นบางๆเลยไง
ไหนอะพี่ปิงปอง ของขวัญใส่ได้ไหม
ตลกเขาแบบกูมีของกูแล้วกูโอเคเอาไปไปไป สารัสสารัส สารัสพาสารัสครับ
จะเริ่มแล้วจะเริ่มมีไฟด้วย รถจะเริ่มมีไฟด้วยข้างนี้ จะเริ่มมีไฟรถจะเริ่มมีไฟ นี่เอาขี่ไปเรื่อยๆ
เนี่ยแบบเนี้ยมันจะลงเดี๋ยวลงคือเอาขึ้น
มันใหญ่จังเลย
มาดูของขวัญชิ้นใหญ่ใหญ่โตเลยแหละอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนทั้งงานนะครับ ของน้องปิงปองมาดูกันว่ามันคืออะไรของน้องปิงปอง ช่วยพี่ปิงแกะช่วยพี่ปิงแกะ น้ำหนักจากการขนมาจากบ้านย่าเมื่อกี้นะครับประมาณ5 โลนะครับ เรามาดูกันว่ามันคืออะไร นี่ยังแกะไม่ออกเลยนะครับ โอ้โห พยายามสูงมาก แกะออกไหมบอง เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเต็นท์เหรอ คืออะไร
ดูดิ
Prepare Alice Clean Around ประมาณ
ก็คืออ่านไม่ออกนะครับมาดูต่อ
มีศัพท์ไทย
พอดีเป็นคนจีนนะไม่ใช่คนอังกฤษ สินเจียยูอี้
สงสัยคนละร้านกันแน่เลยอันที่แบบ
อุ้ย
อันที่บอกว่ามีที่เป่าลมอ่ะ
เอานี่ไม่มีที่เป่าลมอ่ะ
โอ้
นั่นอะไรอ่ะ
เป่าปาก
เป่าปากนะครับ
อุ้ยมันอุ้ยหนักนะเนี่ย
หนักครับ
อุ๊ย
ความยาวประมาณ 3 เมตรนะครับผม
เอาน้องถือไป
เอาถือกันสองคน
ก็ยาวอยู่นะ
ยังประกอบไม่ได้บดแต่จริงๆพื้นที่มันต้องกว้างนะ
เออมันต้องกว้างมันต่อ
นี่มันแคบเกินเราจะไปข้างนอกเหรอหรือว่าไง
ไปกลางข้างนอกกันไหม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะครับ
เปิดประตูไม่ได้ไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ไม่ได้
ของขวัญค่ะลูก อย่ากัดมันค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์เหมียว เออลูกไม่เล่นเนี่ย เออมาดูหน้าก่อนมันน่ารักไหม โอเคบ๊ายบายกล้อง ทำท่าอย่างนี้ด้วย ปิด
Kick.